ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายรักโรแมนติกแอดขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟัง ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับไปฟังกันเลย ตอนที่สิบหก สองเดือนต่อมา วันนี้เป็นวันเกิดของเทวทันอันที่จริงคือฉันเพิ่งจะรู้ก็ตอนที่กลุ่มแบดบลัดแห่กันเข้ามาที่ห้องเทวทันนี่เอง พอฉันกำลังจะถามก็ดันกระจ่างขึ้นมาซะก่อนเพราะมีใครคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าสุขสันต์วันเกิดนะไอ้ทัน ทำไมฉันถึงไม่เคยถามเขานะว่าเกิดวันไหนของขวัญก็ไม่มีไม่โกรธก็งอนแงเลยทีที ด้วยเหตุนี้เองฉันจึงได้โทรเรียกแพรวาและสายไหมมาอยู่เป็นเพื่อนฉันเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าพี่มิรินกับพี่กันจะไม่ว่างเพราะไปฮันนีมูนกันอยู่ ทำไมดูเกรงๆไม่เกรงได้ไงเล่าก็เขาเล่นจับให้ฉันมานั่งตรงตักเขาเนี่ยเขานั่งขัดสมาธิโดยที่มีฉันนั่งอยู่ตรงกลางอายจะตาย ฉันลุกได้ไหมอึดอัดฉันถามออกไปแซงทำหน้าให้ดูอึดอัดมากที่สุด ไม่ฮ่าอีตาบ้านี่เทวทานตอบมาเสียงเรียบไม่สนแล้วไม่ให้ลุกแต่ฉันจะลุก อะเทวทานยกมือขึ้นโอบเอวฉันเอาไว้ในขณะที่ฉันกำลังจะลุกมือไวเป็นบ้า อย่ามาหวานตรงนี้เกรงใจคนโสดหน่อยดีวะพายุเอ่ยแซะขึ้นมาอย่างน่าหมั่นไส้ ไม่ได้อยากจะหวานแต่ดูเพื่อนนายสิฉันพูดอย่างหงุดหงิดเทวทานทำเสียงจี้พลางสะบัดหางตามามองฉันหึไม่กลัวไว้บอกเลยฉันกอดอกและหันหน้าไปอีกทาง อ้าวแพนไหมมานี่นี่ฉันเหลือบไปเห็นแพรวากับสายไหมพอดีแต่ด้วยความที่ว่าฉันกำลังถูกล็อกตัวอยู่จึงไปไหนไม่ได้ตามใจอยากก็เลยโบกไม้โบกมือแทน เยอะกว่าที่ฉันคิดอีกนะแพรวาบ่นและทิ้งตัวลงนั่งข้างๆฉันพร้อมกับสายไหม แกอยู่คอนโดนี้ก็ไม่บอกนะ จะได้หาเรื่องมาบ่อยๆมีความสุขสายไหมพูด ฉันงงไปพักหนึ่งก็จะปิ๊งขึ้นมา อาจารย์เมธอยู่คอนโดนี้แต่ฉันไม่รู้ว่าห้องไหนแค่นั้นแหละ หึอ่อยสายไหมหันหน้าไปทางเพลิงกันที่นั่งกระดังกระดะแก้วค็อกเทลเข้าปากซึ่งเขาก็นั่งอยู่ตรงข้ามกันกับสายไหมพอดิบพออดี ยุ่งสายไหมสะบัดเสียงตอบกลับทำให้เพลิงกันหันขวับทันที ห้องกูไม่ใช่สนามโต้วาทีนะเว้ยเทวทานพูดแก้สถานการณ์ซึ่งก็ดี ของขวัญฉันอะเทวทันหันหน้ามามองฉัน เออแย่ละสิฉัน ไม่มีฉันยิ้มแห้งตอบเขาไปเทวทันคิ้วขมวด วันเกิดปีแรกก็ไม่ได้และปีหน้าฉันจะหวังอะไรได้วะ จะคบถึงหรือเปล่าเธอ ทั้งชีวิตเธอก็หนีฉันไม่พ้น งั้นถ้าฉันหนีนายได้ล่ะ ก็ลองดูเทวทันกดเสียงลงต่ำพร้อมกับสบตากับฉันอย่างท้าทายและก็เป็นฉันที่ยอมแพ้กับสายตาแบบนั้นฉันหันหน้าหนีแล้วเปลี่ยนไปคุยกับแพรวาและสายไหมแทน เวลาล่วงเลยไปจนงานเลี้ยงเลิกทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีกันจริงๆเพราะได้ทิ้งแก้วขวดขยะไว้ให้ฉันกับเทวทันเก็บเนี่ย เทวทันเดินเข้ามาใกล้ฉันทำให้ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ชัดเจนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะคอแข็งเอามากๆเลย มีอะไรหรือเปล่าเมื่อเห็นว่าเทวทันยืนเงียบอยู่นานเหมือนกับกำลังลังเลบางอย่างอยู่ฉันจึงได้ถามออกไป ถ้าไม่มีอะไรฉันเก็บของต่อนะเขายืนเงียบไม่ตอบสักทีฉันก็เลยหันหลังเก็บของต่อแต่ก็ยังไม่ทันได้ก้าวไปไหนเทวทันก็เข้ากอดฉันจากทางได้หลังเสียแล้ว อยากได้ของขวัญเทวทันเอาคางเกยไหล่ฉันพลางกระซิบเสียงออดอ้อนเป็นเสียงที่ฟังแล้วขนลุกอะคือแบบว่าปกติเขาจะพูดเสียงเรียบไม่ก็เสียงแข็งไงพอมาเจอแบบนี้แล้วมันไม่ชินอะเธอ จะให้ฉันไปหาซื้ออะไรที่ไหนล่ะ ป่านนี้ปิดหมดแล้วฉันตอบนี่มันเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะร้านค้าห้างสรรพสินค้าก็ปิดกันหมดแล้ว ก็ไม่ต้องหาเอาอะไรของเขาเนี่ย ไม่หาแล้วจะบ่นหาของขวัญทำไมฉันเลิกคิ้วถามอย่างไม่เข้าใจ อยากได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่สิ่งของเทวทันกระชับกอดให้แน่นขึ้นอีกนิด ของกินอ่อฉันคิดก่อนจะตอบ ก็ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า แต่อยากลองเทวทันกระซิบเสียงแหบพร่าทำเอาฉันขนลุกซู่และหน้าขึ้นไอร้อน แต่ว่า นะเทวทันทำน้ำเสียงออดอ้อนฉันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาขออะไรแบบนี้เท่าไหร่หรอกนะแต่คราวนี้กรณีพิเศษก็ได้ละมั้งจะดูใจง่ายไปหรือเปล่านะ ฉันครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะหันกลับเผชิญหน้ากับเขาแล้วใช้แขนทั้งสองข้างโอบรอบคอเขาเอาไว้พร้อมกับยื่นใบหน้าเข้าไปใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่เป่ารดใบหน้าของกันและกันก่อนที่จะจูบกัน จบตอน ตอนที่สิบเจ็ด เอาไปแค่นี้พอนะมีความสุขผมคิ้วขมวดเมื่อนกยูงถอนริมฝีปากออกไป หมายความว่าไงผมถามอย่างสงสัย ก็เอาไปแค่จูบไงเธอยกยิ้มกวนประสาทผมเล่นงี้ชะได้ดิ ไว้ทันปล่อยนะผมอุ้มเธอขึ้นมาก่อนจะเดินไปในห้องนอนและวางเธอลงกับเตียงนกยูงมีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด ชอบมาหลอกให้ดีใจว่าผมพูดไปคิ้วขมวดก็ดูสิหลอกกี่รอบแล้ววะชอบทำเหมือนว่ายอมผมแล้วแต่สุดท้ายก็ให้แค่นี้ คราวนี้เธอไม่รอดนะ ไม่เอานะทันเธอพูดอย่างระแวงผมสยะยิ้มออกมาก่อนจะก้มไปกระซิบข้างๆหูเธอ มาต่อจากคราวนั้นดีกว่ามั้งผมยังจำได้ดีว่าผมเคยง้อเธอด้วยวิธีไหนแล้วดูเหมือนว่านกยูงจะจำได้ดีเธอก็เลยหน้าซีดเผือกเธอไม่พร้อมผมรู้ อย่านะทัน ก็เคยบอกไปแล้วว่าถ้าทนไม่ไหวขึ้นมาถึงเธอห้ามฉันก็จะทำพูดจบผมก็กดจูบทันที ทันไม่นกยูงกำลังจะอ้าปากพูดแน่นอนว่าเธอต้องห้ามผมก็เลยจัดการปิดปากเธอด้วยปากผมแทน ก็บอกแล้วถ้าทนไม่ไหวก็ห้ามไม่ได้เห็นดีด้วยหน่อยก็แกล้งใหญ่พอร้ายขึ้นมาทำเป็นกลัว อื้อและแล้วเขาทั้งสองก็อยู่ด้วยกันจนถึงเช้า ตื่นแล้วอ่อเป็นไงมั่งอะฉันจ้องหน้าคนที่ผุดลุกขึ้นมานั่งยีหัวตัวเองอยู่ข้างๆฉัน ฉันไม่ตอบอะไรเพียงแต่จ้องหน้าเขาผ่านม่านน้ำตาความทรงจำเกี่ยวกับเมื่อคืนมันแล่นเข้ามาในหัวเป็นฉากๆราวกับหนังที่กำลังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ ถามไม่ได้ยินเขาเลิกคิ้วถามเสียงเรียบ เพรีย ฉันฟาดฝ่ามือลงบนใบหน้าของร่างสูงอย่างแรงจนเขาหันหน้าไปตามแรงมือ ที่เมื่อคืนฉันร้องให้แทบตาย นายยังไม่สนใจ แล้วมาถามอะไรเอาตอนนี้อ่ะ ฉันพูดออกมาพร้อมกับปล่อยให้น้ำตาไหลลงมา ฉันคิดว่าออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วมันจะปลอดภัยแต่เปล่าเลยฉันควรคิดได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเป็นคนยังไง ฉันไม่ควรไว้ใจเขาด้วยซ้ำฉันผิดเองที่หลงไว้ใจเขามาเป็นเดือนๆเขาทำลายความไว้ใจของฉันโดยการพรากสิ่งที่มีค่าที่สุดของฉันไปโดยไม่สนใจว่าฉันจะเจ็บปวดแค่ไหนฉันไม่พร้อมด้วยซ้ำ ขอโทษฮะคำเดียวเนี่ยนะ ขอโทษฉันง้างมือขึ้นมาอีกรอบแต่ทว่าคราวนี้ร่างสูงกลับจับข้อมือฉันเอาไว้ได้ทันก่อนที่ฝ่ามือของฉันจะปะทะเข้ากับใบหน้าเขา มันเจ็บนะเว้ยเทวทันคิ้วขมวดขึ้นมาทันที มันยังน้อยกว่าที่นายทำกับฉันป้า คุยไม่รู้เรื่องแล้วป้าวะ แล้วมันเพราะใครอะ จบตอน ตอนที่สิบแปด คุยไม่รู้เรื่องแล้วป้าวะ แล้วมันเพราะใครอะฉันเริ่มขึ้นเสียงฉันรู้ว่าเทวทันเริ่มหงุดหงิดแล้วแต่ฉันโกรธ ก็เพราะฉันป้าขอโทษแล้วมะ ขอโทษแล้วเรื่องจบอ่อคิดง่ายไปป้า แล้วเธอจะให้ฉันทำไงวะ ไม่ต้องทำไรทั้งนั้นเพราะฉันไม่หายเทวทันขยับตัวเข้ามากดร่างฉันให้นอนราบกับเตียงและตามมาจับฉันไว้เหมือนกับเมื่อคืน เอาสิจะทำก็ทำและคราวนี้ฉันจะไม่ห้ามด้วย งั้นมาลองดูกันอีกสักรอบไหมล่ะ ก็ลองดูถ้านายอยากให้ฉันเกลียดเทวทันขมวดคิ้วสีหน้าฉายแววโมโหอย่างเห็นได้ชัดเราสองคนสบตากันอย่างไม่มีใครยอมใคร กริ๊ง กริ๊ง เสียงโทรศัพท์ของฉันที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงดังขึ้นมาฉันมองคนบนร่างเป็นเชิงบอกให้ลุกออกไปซึ่งเขาก็เข้าใจเจ็บเป็นบ้า ฮัลโหลไหมฉันพูดใส่ปลายสาย แกอยู่ไหนเนี่ยวันนี้มีสอบนะ เฮ้ยฉันลืมเลย ฉันจะรีบไป แค่นี้นะ ฉันรีบพูดก่อนจะดูเวลาบนหน้าจอโทรศัพท์ อีกชั่วโมงเดียวฉันจะสอบแล้วต้องรีบไป โอ๊ยฉันรีบลุกออกจากเตียงแต่ทว่าความเจ็บกลับแล่นเข้ามาเล่นงานฉันทันทีเมื่อขาถึงพื้นเทวทันรีบเดินเข้ามาประคองฉันทันทีแต่เพียงแค่เขาแต่ฉันก็รีบสะบัดออกทันที ไม่ต้องมายุ่งฉันพูดไปเสียงเรียบเทวทันจ้องหน้าฉันนิ่งเหมือนกำลังตกใจกับคำพูดนั้นของฉันเขาถอนหายใจออกมาก่อนจะเดินออกไปทางห้องนอนอีกห้องซึ่งมีห้องน้ำอยู่อีกห้องหนึ่งห้องของเขาแบ่งเป็นสองฝั่งซึ่งก็เป็นสองห้องนอน เขาเดินไปโดยไม่หันกลับมามองฉันฉันเหลือบมองไปบนผ้าปูที่นอนซึ่งก็คราบเลือดติดอยู่เป็นดวงดวงยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของฉันฉันจึงสะบัดหน้าหนีก่อนจะแบกสังขารตัวเองไปยังห้องน้ำอย่างทุลักทุเล ฉันเดินออกมาจากห้องน้ำก็เจอกับเทวทันที่แต่งตัวเสร็จพอดีเขาเดินผ่านฉันไปที่หน้าประตู เดินไปเองก็แล้วกันนะไม่อยากให้ยุ่งนี่พูดจบเขาก็เดินออกไปไม่รู้ว่าทำไมถึงได้รู้สึกหน่วงหน่วงเฮ้ยอีกสามสิบนาทีตายตาย ฉันรีบเดินออกมาแม้จะเจ็บแค่ก็ต้องทนความเจ็บไม่สำคัญเท่าคะแนนสอบหรอก เฮ้อทันอยู่นะ ฉันเดินเข้ามาในห้องสอบได้ทันเวลาพอดีแป๊ะถ้าฉันมาไม่ทันอีกหนึ่งวินาทีฉันจะต้องตายแน่ๆทีที ทำไมมาช้าจัง ฉันเห็นเทวทานมาตั้งนานแล้วนะสายไหมถามฉันเมื่อสอบเสร็จ เออฉันควรจะตอบว่าอะไรดีล่ะ แล้วแกเป็นบ้าไรเนี่ยร้อนจะตายยังจะใส่เสื้อกันหนาวแพรวาพูดต่อไม่ใส่ได้ไงล่ะทั้งรอยจ้ำและก็รอยช้ำเต็มตัวไปหมดเลยไม่ใส่ก็แย่สิ ช่างมันเหอะหน้าใส่กันแดดเองฉันพูดกลบเกลื่อนก่อนจะสนใจกับวิชาเรียนต่อแพรวากับสายไหมไม่ซักถามอะไรต่อฉันจึงค่อยโล่งใจหน่อย เฮ้ยทำไมวันนี้มาคนเดียวไอ้พายุทักผมเมื่อผมเดินมาหยุดอยู่ที่ที่นั่งประจำอย่ายุ่งผมตอบไปเสียงเรียบแม่งเครียดถามไม่เข้าหูระวังโดนเตะปาก กูว่าทะเลาะแน่ไอ้เพลิงพูดซึ่งแม่งก็ตรงแปะแฟนกันแค่เรื่องบนเตียงมันต้องห่วงขนาดนั้นเลยเหรือว่าผมผิดมากเหรือที่ผู้หญิงคนอื่นยังถวายตัวให้ผมอย่างไม่มียางอายไร้คำว่ากุลสตรียังมีเลยแล้วทำไมแฟนถึงงอให้ไม่ได้วะครับผมยอมรับว่าผมผิดที่ไม่สนใจความรู้สึกเธอว่าเธอเจ็บแค่ไหนแต่ผมแม่งประสาทไงเห็นคนอื่นเจ็บแล้วมันมีความสุข แล้วที่ทำให้ผมโคตรเกลียดเลยเธอบอกผมว่าไม่ต้องมายุ่งผมได้ยินแล้วมันอึ้งไปห้าวิได้แล้วเมื่อคืนผมก็ไม่ได้ออมแรงไงพอผมโมโหเธอก็ปล่อยให้แม่งเดินไปเองแล้วกันอวดดีนักให้เดินแม่งให้เข็ด แต่จะเป็นลมกลางทางเป้าวะผมชักเริ่มห่วงแล้วว่าแต่พอนึกถึงสีหน้าเธอตอนนั้นแม่งก็หมั่นไส้อะกลับไปค่อยเคลียร์ละกันชิบหาย เผลอนั่งทำงานจนฟ้ามืดอีกแล้วฉันรีบเก็บข้าวของเข้ากระเป๋าทันทีไหมกับแพรกลับไปตั้งนานแล้วส่วนฉันบอกว่าขอทำงานสักแบบหนึ่งแล้วค่อยกลับแต่กลายเป็นว่ารู้สึกตัวอีกทีฟ้ามันก็มืดแล้วอ่ะฉันนั่งทำมาได้ยังไงโดยที่ไม่สังเกตนะ โอ๊ยฉันก้าวขาเดินเพียงก้าวเดียวก็รู้สึกจี๊ดไปทั้งตัวทน อ้าวพี่ยุงยังไม่กลับเหรอครับรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาใกล้ฉันก่อนจะหยุดลงเขาชื่อเซนเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยของฉันเอง พี่กำลังจะกลับพอดีนะฉันตอบ อ๋องั้นกลับดีๆนะครับเซนบอกฉันจึงเดินแต่รู้สึกว่าขามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆเลยเจ็บ พี่ไหวหรือเปล่าผมไปส่งไหมเซนเดินลงมาจากรถและรีบเข้ามาประคองร่างฉันที่ชนกับกำแพงเพื่อยันร่างกายเอาไว้ ไม่เป็นไรๆพี่ไหวฉันพยายามยันตัวเพื่อเดินอีกครั้งแต่ขามันสั่นไปหมดเลย พี่ผมว่าผมไปส่งดีกว่านะเซนรีบประคองฉันอย่างเป็นห่วงฉันเดินไม่ไหวจริงๆจึงต้องพึ่งเซนแม้จะเกรงใจมากก็ตาม ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเองนิดเดียวเองพี่ไม่เป็นไรแล้วขอบคุณนะเซนจะไปส่งฉันแต่ฉันปฏิเสธถ้าทันรู้เซนจะตกที่นั่งลำบากเอาแต่พี่ยุงผมเป็นห่วงพี่นะถ้าพี่ล้มลงหัวฟาดพื้นแล้วแตกขึ้นมาจะทำยังไงเซนแสดงสีเป็นห่วงอย่างเห็นได้ชัด ขอบคุณนะแต่พี่ไม่เป็นไรจริงๆฉันยิ้มตอบไปเซนได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างยอมแพ้ก่อนจะพยักหน้าด้วยสีหน้าลำบากใจ ไปไหนมารอตั้งนานโทรไปก็ปิดเครื่องพอฉันเข้าห้องมาก็เจอเทวทานนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าบึ้งตึงบรรยากาศมันอึมครึมจนน่าอึดอัดสุดๆแบตหมดหน้าฉันพูดไปตามตรงแม้จะไม่อยากจะตอบก็เหอะ ไปอ่อยหมาตัวผู้ที่ไหนมาอะไรของเขากันฉันไปทำอะไรอีกล่ะ ไม่ได้ไปอึกฉันเจ็บนะทันฉันตอบเทวทันเดินเข้ามาผลักร่างฉันกระแทกเข้ากับกำแพงอย่างแรงจนฉันเจ็บไปหมดขาฉันก็อ่อนแรงไปหมดแล้วถ้าเขาไม่ยึดไหล่ฉันเอาไว้ฉันคงลงไปกองกับพื้นเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าโกหกดิเขาตะคอกใส่หน้าฉันอะไรของเขาเนี่ยเมื่อคืนก็ทำรุนแรงกับฉันตอนเช้าก็ปล่อยฉันเดินโดยที่ฉันเจ็บแล้วมาตอนนี้ยังจะทำร้ายฉันอีกเหรอ ฉันไม่ได้โกหกนะ ตอนแหละแล้วนี่มันอะไรวะ ฉันได้แต่ตกใจตาค้างกับคำที่เขาใช้ด่าฉันนี่เป็นครั้งแรกที่เขาด่าฉันแรงขนาดนี้ก่อนจะเหลือบมองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ที่เขาชูขึ้นมาให้ฉันดูภาพมันเป็นภาพที่เซนกำลังประคองฉันขึ้นรถ ทำไมแก้ตัวไม่ออกแล้วหรือไงเมื่อเห็นฉันไม่ตอบอะไรเขาจึงทักขึ้นมา ถึงพูดไปนายก็ไม่เชื่ออยู่ดีไม่ต้องพูดซะดีกว่าฉันพูดในเมื่อภาพมันชวนเข้าใจแบบนั้นพูดไปเขาคงไม่เชื่ออะไรอยู่แล้วไม่ต้องพูดให้มันเปลืองน้ำลายหรอกพูดจบฉันก็เดินหนี จะไปไหนเทวทันขวางฉันเอาไว้และดันฉันเข้ากับกำแพงอย่างแรง ปล่อยนะฉันพูดและพยายามดันแผงอกเขาให้ออกห่างแต่เทวทันกลับก้มลงมาจูบกับฉันอย่างรวดเร็ว จบตอน ตอนที่สิบเก้า อื้อฉันดันแผงอกเขาให้ออกห่างแต่นอกจะไม่ขยับแล้วเขายังบดเบียดร่างกายเข้ามาหาฉันแน่นขึ้นเรื่อยๆจนไม่มีช่องให้อากาศผ่านเสียด้วยซ้ำกลิ่นคาวเลือดทำให้ฉันเริ่มมึนหัวเทวทันจับข้อมือของฉันไปล็อกไปที่ผนังห้องฉันบิดข้อมือไปมาเพื่อให้หลุดออกจากพันธนาการแต่ยิ่งขัดขืนเทวทันก็เพิ่มน้ำหนักมือแรงขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนกับว่ากระดูกข้อมือของฉันมันจะแหลกคามือเขา ทะเทวทันผลัดจูบออกเพื่อให้ฉันได้หายใจฉันจึงอาศัยจังหวะนั้นพูดเพื่อที่จะห้ามเขาแต่เทวทันก็จูบลงมาอีกครั้งฉันยังไม่ทันได้หายใจเลยด้วยซ้ำไป หยุดได้แล้วทันฉันพูดออกไปเมื่อเขาถอนจูบออกร่างสูงสบตากับฉันแววตาที่เขาใช้มองไม่เหมือนกับเทวทันคนเดิมเลยมันช่างน่ากลัวเยือกเย็นและดูเดือด สันทำไมกลัวหรือตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้ผู้ชายเขาตะคอกเสียงใส่หน้าฉันสมองมีให้คิดแค่นี้เหรอ เพรีย ฉันตบหน้าเขาไปสุดแรงสาบานได้ว่าตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยตบใครแรงขนาดนี้มาก่อนเพราะคำพูดของเขามันมีแต่ความเหยียดหยามดูถูกเขาเห็นฉันเป็นผู้หญิงแบบไหนกันแน่ฉันเป็นแฟนเขานะเทวทันหันหน้าห้าบตามแรงมือของฉันก่อนจะหันกลับมาอย่างช้าๆเรียกความระแวงจากฉัน หึเดี๋ยวนี้ชอบตบเนาะฉันรับรองว่าคราวนี้เธอได้ชอบมากกว่าเดิมแน่นกระยูงพูดจบเทวทันก็เข้ามาดึงร่างฉันและเหวี่ยงลงบนเตียงอย่างแรงความเจ็บเข้ามาเล่นงานฉันพร้อมกับอาการมึนหัวที่ถูกกระแทกอย่างแรงเขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ทันปล่อยนะฉันเจ็บเขาไม่ฟังฉันอีกแล้วเป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีกและทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันกินเวลาไปหนึ่ง ชั่วโมง ฉันเกลียดนายฉันพูดออกไปเสียงเบาหวิวอย่างไร้เรี่ยวแรงก่อนที่สติของฉันจะดับวูบลงไป เฮ้ยยุงยุงผมเขย่าร่างของเธอสองสามทีแต่เธอกลับไม่ยอมตื่น เฮ้ยผมออกมาดังลั่นพลางยีหัวตัวเองอย่างแรงทำอะไรลงไปวะกูผมรีบวิ่งไปหยิบผ้าสะอาดมาชุบน้ำหมาดๆและกลับมาเช็ดตัวพร้อมกับทำแผลไปด้วย ผมแม่งเกิดเป็นบ้าอะไรขึ้นมาวะผมแค่ไม่ชอบก็เคยเตือนไปแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับผู้ชายคนไหนหรืออย่าให้ผู้ชายคนไหนมันมาแต่ตัวผมไม่ชอบแต่ก็ไม่ยอมเชื่อ ขอโทษนะ แต่ถ้าเธอยังตื่นอยู่ก็คงตอบกลับมาว่าขอโทษให้ได้อะไรขึ้นมาใช่ไหม จบตอน ตอนที่ยี่สิบ อืมคงไม่ไปเออหน้าเดี๋ยวไปตามย้อนเอาทีหลังเสียงเทวทันดังลอดผ่านเข้ามาในหูฉันปรือตาขึ้นมามองดูเขายืนอยู่ข้างๆโดยหันแผ่นหลังเข้าหาฉันมือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ขึ้นแนบหูฉันก้มลงมองสำรวจร่างกายตัวเองแต่อาการมึนหัวทำให้ฉันต้องหลับตาปีอย่างเจ็บแสบร่างกายฉันมันเจ็บและบอบช้ำมากจนขยับไม่ค่อยได้มันรู้สึกร้อนๆหนาวๆบอกไม่ถูก เจ็บเหรอเทวทันหันหน้ามาหาฉันมองฉันด้วยแววตาแสดงออกถึงความเป็นห่วง เก็บไว้ถามตัวเองเหอะฉันตอบไปเสียงเรียบแย่ที่สุดถามมาได้ ไปโรงพยาบาลป้า ไม่ฉันรีบตอบไปทันควันฉันเกลียดโรงพยาบาลที่สุดเลย แต่เธอตัวร้อนมากเลยนะเว้ยเขาเริ่มขึ้นเสียงตัวร้อนฉันคงจะไข้ขึ้นละมั้งถึงได้รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวแบบนี้ จิเออไม่ไปก็ไม่ไปเขายีหัวตัวเองแรงๆก่อนจะนั่งลงที่ขอบเตียงข้างๆฉันแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ลุกไหวป้าฉันแทบจะเหมือนคนเป็นอัมพาตอยู่แล้วลุกไหวมั้งฉันตอบในใจก่อนจะสะบัดหน้าหนีเขาไม่อยากเห็นหน้า เฮ้ยปล่อยฉันโพล่งขึ้นทันทีที่เทวทันแตะตัวก่อนจะกัดฟันฝืนความเจ็บปวดเขาจับฉันนั่งพิงกับหัวเตียงฉันเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าฉันใส่เสื้อเชิ้ตของเขาอยู่เหงื่อออกจนรู้สึกเหนียวตัวเลยด้วย หนาวจะทำอะไรฉันเอียงตัวออกห่างจากเขาทันทีเมื่อเทวทันยื่นมือมาใกล้ฉันเขาขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ จะเช็ดตัวฉันมองเขาอย่างหวาดระแวง ไม่ต้องฉันเช็ดเองได้ ฉันเช็ดให้ ไม่ อย่าชวนทะเลาะดิ ใครก่อเรื่องก่อนล่ะฉันเถียงอย่างไม่ยอมเขาโมโหง่ายและทุกครั้งที่โมโหก็ยากที่จะดับฉันเองก็คงติดนิสัยนี้มาจากเขาเช่นกัน ฉันรู้ฉันผิด เพราะรู้ว่าขอโทษไปเธอก็ไม่หาย ก็จะรับผิดชอบนี่ไงเทวทานพยายามระงับอารมณ์ของตัวเอง ฉันเช็ดตัวเองก็ไม่ได้ เพราะมันปวดไปหมด แต่จะให้เขาเช็ดมันก็ไม่เอาเด็ดขาด โทรไม่ติดอะแกทำไงดีสายไหมพูดออกมาอย่างกระวนกระวาย แชทก็ไม่ตอบเหมือนกันอะแพรวาเงยหน้าจากโทรศัพท์หลังจากที่รัวข้อความไปเป็นสิบสิบข้อความ แพรไปถามเทวทันกันแพรวาทำตาลุกวาวอย่างตกใจทันที แต่เดี๋ยวนะไหมคงไม่ได้หมายถึง มาใหม่เพลิงกันหันหน้ามามองสายไหมและแพรวาที่เดินมา เพื่อนนายอยู่ไหน ก็อยู่เนี่ยเพียบเลยเพลิงกันตอบพลางชี้นิ้วไปด้านหลังที่มีกลุ่มเพื่อนของเขายืนบ้างนั่งบ้างเป็นกลุ่มใหญ่ ไม่ใช่ฉันหมายถึงเทวทันสายไหมพูดอย่างหงุดหงิด ไม่รู้ไม่เห็นจบป้าเพลิงกันตอบเสียงเรียบ ไม่จบโทรหาเทวทันเดี๋ยวนี้ ตรงนี้เวลานี้ เออไหม ใจเย็นใจเย็นนะแพรวาพูดเมื่อเห็นกลุ่มเพื่อนของเพลิงกันหันหน้ามามองกันด้วยสายตาดุ ไม่ยงไม่เย็นมันแล้วโทรไหนๆก็เครียดเรื่องอาจารย์เมธไม่สนใจอยู่แล้วด้วยระบายกับหมอนี่เนี่ยแหละสายไหมคิดในใจ แล้วถ้าฉันไม่โทร เธอจะทำไมเพลิงกันเลิกคิ้วถามอย่างยียวนพลางยื่นหน้าเข้ามาใกล้สายไหม ก็แบบนี้ไงสายไหมมองหน้าเพลิงกันด้วยแววตาหมั่นไส้ก่อนจะยกเข่าขึ้นกระแทกน้องชายของเขาไปเต็มแรง โอ๊ยใหญ่ๆตัวแสบเพลิงกั้นที่โดนกระแทกอย่างไม่ทันตั้งตัวถึงกับต้องลดมือไปกุมที่กางเกงใหญ่นี่เห็นตัวเล็กๆแต่ก็ประมาทไม่ได้เลยแรงเยอะชะมัด โทรด่วนๆเพลิงกันจ้องในสายก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาเทวทันจนได้รู้เรื่องรู้ราว ทีนี้รู้เรื่องแล้วจบยัง ยังเพื่อนนายนี่มันแย่ชะมัดสายไหมว่า อย่ามาว่าเพื่อนฉันนะ จะว่า สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องยอมให้เขาเช็ดตัวให้ฉันรู้ว่าเขาต้องข่มอารมณ์ตัวเองมากแค่ไหนทั้งสีหน้าแววตามันบ่งบอกว่าเขาต้องพยายามมากแค่ไหนแล้วตอนนี้ฉันก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วแต่ก็เป็นเสื้อเชิ้ตเหมือนเดิม ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเสื้อเชิ้ตก็คงน่าจะเป็นเพราะมันใส่ง่ายและไม่ต้องขยับตัวมากละมั้ง กินยาแล้วก็นอนซะเทวทานยื่นยามาตรงหน้าฉันพร้อมกับแก้วน้ำตั้งแต่เช็ดตัวเสร็จฉันยังไม่ได้พูดกับเขาสักคำฉันรับยามากินเงียบๆและค่อยล้มตัวลงนอนโดยมีร่างสูงช่วยประคองและไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์ของยาหรือเพราะพิษไข้กันแน่ฉันถึงได้หลับแทบจะทันทีที่หัวถึงหมอน คือหนาวฉันรู้สึกตัวอีกทีฟ้าก็มืดแล้ววิวที่นี่จะสวยที่สุดก็ตอนที่ฟ้ามืดมีดวงดาวระยิบระยับอยู่รอบๆดวงจันทร์ทอประกายกระจกบานใหญ่ทำให้มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ชัดแจ๋วผ้าม่านถูกรวบเก็บเอาไว้ริมๆทำให้ไม่มีอะไรมาบดบังว่าแต่อะไรเย็นๆบนหน้าผากฉันเนี่ยเจลลดไข้ ฉันเริ่มรู้สึกถึงการมีตัวตนของคนข้างๆฉันจึงหันหน้าไปมองและก็เป็นอย่างที่คิดเพียงแต่ ใบหน้าเทวทานอยู่ห่างจากฉันแค่คืบเดียวเท่านั้น ฉันคงจะพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีผลักเขาให้ออกห่างแน่ถ้าเขาไม่ได้หลับ ขอโทษเอ๊ะเทวทานพึมพำออกมาขณะที่ตากำลังปิดอยู่คงละเมอสินะแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะไม่ให้อภัยหรอกย่า ฉันหันหน้าหนีทันทีเมื่อเทวทานเริ่มรู้สึกตัว ตื่นเมื่อไหร่ฉันไม่ตอบอะไรเหมือนเคยเทวทานลุกขึ้นนั่งก่อนจะถอนหายใจออกมายาวพรืด ถ้าจะบอกว่าไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ก็คงฟังดูโกหกฉันอาจจะไม่พอใจละมั้งเทวทานพึมพำออกมาคล้ายกับกำลังอธิบายแค่ไม่พอใจเนี่ยนะถึงกับต้องทำอะไรรุนแรงกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันนะบางทีก็ดูเหมือนคนโรคจิตอย่างที่เธอว่าจริงๆฉันไม่ชอบให้ใครมาแตะของที่มันเป็นของฉันฉันหวง เทวทานก้มหน้าลงเหมือนพูดอยู่กับความคิดของตัวเอง ขอโทษ ขอโทษอีกแล้วอ่อฉันพูดแทรกเขาขึ้นมาทันทีเขาเป็นคนที่ไม่เคยพูดขอโทษใครง่ายๆเลยด้วยซ้ำแต่ฉันกลับได้ยินมันจนเบื่อ เทวทานเงียบไปก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับสูดหายใจเข้าลึกๆขอโทษที่ทำให้เธอต้องเจ็บขนาดนี้ขอโทษที่ทำให้เธอผิดหวังขอโทษที่ทำให้เธอต้องเหนื่อยกับหลายเรื่องที่ฉันทำขอโทษที่ทำให้ต้องเดือดร้อนขอโทษที่ฉันมันไม่ดีขอโทษที่ฉันมันเลว ขอโทษฉันพร้อมที่จะรับความผิดทั้งหมดแต่ขอเหอะ เชื่อไหมผู้ชายที่ขึ้นว่าโหดเหี้ยมไร้ความรู้สึกที่กำลังอยู่ตรงหน้าฉันตอนนี้ อย่าจากฉันไปไหนได้ป้าเขากำลัง เพราะฉันโคตรรักเธอเลยว่าร้องไห้ จบตอน เพื่อไม่ให้พลาดเวลาช่องนิยาย Romance Novel ลงคลิปต่อไปหากเรื่องนี้สนุกคอมเมนต์ว่าสนุกใต้คลิปและช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้กันเยอะๆหน่อยนะครับยอดไลค์และยอดติดตามช่องแอดน้อยมาก และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดต่อไปขอบคุณครับ